สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่า QR Code บน intranet นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปใน Whiteboard นะครับ ก็คือเราจะต้องเข้าไปกดปุ่มเมนูนะครับที่อยู่ทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มที่รูปดินสอค้างไว้นะครับ หรือว่าจะมาเรียกตรงไอคอนแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Meeting มาก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเรียกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทดสอบในการเขียนนะครับ หลังจากที่เขียนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะบันทึกภาพลงบนโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปดูที่ เมนู Setting นะครับที่ด้านล่างมุมซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด Setting นะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็คือมาดูในส่วนของ Whiteboard QR View นะครับตอนนี้เนี่ย on อยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะต้อง Quick Share นั้นจะต้องต่อทางอินเทอร์เน็ตมาถึงจะสร้าง QR Code ขึ้นมาได้ แต่ในกรณีนี้เราต้องการที่จะทำเป็น intranet นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป off นะครับ มันก็จะเป็นการแชร์บน local ก็คือ intranet นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราย้อนออกมานะครับ แล้วเราไปบันทึกโดยการกดปุ่ม Send Phone ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะทำการเลือกภาพที่เราต้องการที่จะบันทึกนะครับ หลังจากนั้นก็กดชัวร์ครับ พอกดแล้วนะครับ มันก็จะทำการสร้าง QR code ขึ้นมา ตรงนี้เราก็นำมือถือของเรานั้นขึ้นมาสแกนนะครับ QR code ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดภาพมาเก็บลงในมือถือของเราได้ครับ ขอจบ การตั้งค่า QR code บน intranet แต่เพียงเท่านี้ครับ